ก็คืออันนี้นี่ผมใส่ตัวกับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมโตโต้ Channel นะครับ วันนี้นี่ก็เราก็อยู่กันในเกม Roblox นะครับ กับ map ที่ชื่อว่า SCP 3008 เวอร์ชัน สองจุดหก นะครับ ครั้งนี้นี่ผมมาในเซิร์ฟ VIP นะครับ และจะสังเกตเห็นว่าตรงไฟนี่ก็คือ มันเป็นสีที่เป็นแบบอ้าว มันดูเป็นแบบเป็นสีที่มันเป็นแบบแปลกๆใช่ไหมล่ะครับเป็นสีฟ้าอ่อน คุณต้องมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการแบบเปลี่ยนสีให้เองนะครับ ไปตรงที่ dynamic นะครับ แล้วก็แบบมันจะมีของให้เลือกไงครับ เช่นแบบบอลเบลประตู โซฟาอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วคุณก็ต้องดูด้วยนะคะว่าแต่ละอันมันคืออะไรอย่างเช่นคัน cushion นะครับ มันก็คือสีของเบาะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก่อนนะเลขก็คือขานะครับ ถ้าคุณจะเปลี่ยนสีต้องกดตรงอันที่สองนะครับ แล้วก็เรื่องของสีนี่ก็คือคุณจะเลือกมาอันไหนก็ได้เลยนะครับ แล้วก็กด spawn นี่นะครับ มันก็จะมาแล้วนะครับ เอจะเอาไปวางไว้ตรงไหนดี นี่ เอามานั่งดูแผนที่ของเรา มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ แล้วคือวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยคือเราจะมาทำ challenge กันนะครับ นั่นก็คือ นั่นก็คือจะลองแบบ spawn SCP ตัวใหญ่ตัวเงาดำๆที่อยู่ที่ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะแหละครับ เดี๋ยวหนึ่งนะ เดี๋ยวไปที่ employer menu อ้าว ยังไม่ได้เปลี่ยนอีก กด spawn อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว spawn จากข้างล่างเลยดีกว่าเอ๊บนี่ เราจะ spawn ให้มันเป็นแบบเยอะที่สุดนะครับ เท่าที่เราจะทำได้ เดี๋ยวผม spawn เอ๊ะ นึกว่ามันมีตัวหนึ่งลงไปข้างล่างสิ เดี๋ยวผม spawn ก่อนนะครับ นี่ วิธีการผลักก็คือแค่เอานิ้วกดไปตรง
Store is now closed.
ตัวของมันนะครับ
Please exit the building.
จะสังเกตเห็นว่าอ้าว จะสังเกตเห็นว่ามันมีตรงแดงๆเนี่ยแหละครับ กดผลักมาเลย นี่ ตายละผลักมันติดบั๊กอีก
Store is now closed. Please exit the building.
มันเยอะเกินกว่าที่เราจะรับมือไหวอะ
Store Please exit the building.
เอาไงดีเนี่ย โอ้โห เอาไงดีเนี่ย spawn มาเยอะ จนเกินไปเนี่ย มันมาลุมที่บ้านเราเต็มเลยอะ่ะ มันติดบั๊กไอ้ตรงเนี้ย โอ้ my god เนสวี ไม่กระโดดขึ้นไปเราอะ ก็งงเหมือนกันว่าทำไมถึงมันไม่กระโดด แบบที่เพื่อนมันทำอะ มันน่าติดบั๊กแน่ๆเลย โอเคก็ อืม จะว่าไงดีเนี่ย อยากกินไอติม ไอติมเย็นสดชื่นอ่าวตก โห <laughs> บอกเลย เอส ซี พี อยู่กันเต็มมากคุณผู้ชม บอกเลยว่า โห มันมาลุมฐานของเราอยู่ต้องเยอะแน่ เฮ้ยดิ Wait a minute มันติดหลังคาเราเนี่ยนะ โอ้ my god นี่เราคิดผิดหรือคิดถูกเนี่ย สปอนมาห้าสิบตัวเนี่ย ลุงนี้นี่น่าเปลี่ยนแผนใหม่เป็นสปอนสักยี่สิบตัวเนี่ย น่าดีสุดแล้วนะ นี่ แล้วก็เดี๋ยวจะลอง เอ ลองให้มันเป็นกลางคืนแบบเดิมเลยดีกว่า มาดูกันว่าพวกมันยังจะกลับมากันอีกหรือเปล่า ต้องเอา นี่ไง เราต้องการไฟอันนี้ อ้าว วัด ขยับแค่บางตัวมันคืออะไร เอ้ย ผลักมันออกไปก่อน รู้สึกเหมือนตอนผลักนี่มันไม่ลด energy ด้วยนี่ แล้วทำไมมันหยุดนิ่งกันหมดเลยเนี่ย
Store is now closed. Store is now exit closed. Building. Please exit the building.
ว้าว เรียบร้อย เอส ซี พี มันไม่มีปฏิกิริยาอะไรตอบโต้กับเราเลยเนี่ยลองเอาไฟ
Store is now store is now closed. Exit building. Exit the building.
นั่นไงมันมีปฏิกิริยาตอบโต้แล้วยกเว้นสองตัวนี้
Store is now closed. Please exit building. Building.
สำเนียงหวานเชียว
Store is now closed. Please exit the building.
มันลอยเราอยู่ข้างนอกนี่ เพราะฉะนั้นก็นึกไม่ออกว่าจะเอาไปไฟเอาไฟไปติดตั้งไว้ไหน เอามาติดตั้งตรงแผนที่นี้ก็แล้วกัน เอาเป็นว่า เอิ่ม อบมีดบอลแป๊บ
Store is now closed. Store is now closed. Building. Exit this building closed. Closed.
ว้าว คืน นี้
Exit the building. Building.
เอาไงดีเนี่ย บางตัวมันไม่มีกติมันไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้อะไรกับเราเลย ถ้าอย่างนั้นก็คลิปนี้ไว้ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Exit.